วันนี้ผมจะมาทำในส่วนของเมนูที่ผมเองชอบกินมากนะครับ ไปตามร้านข้าวแกงก็ จะสั่งตลอดนะฮะ เริ่มจากซอยในส่วนของใบมะกรูดก่อนนะครับ วัตถุดิบก็จะมีปลาดุกครับ แล้วก็มีใบมะกรูดซอยนะฮะ มีพริกแกงครับ คราวนี้เรามาทอดปลานะครับ ใส่น้ำมันตามด้วยแป้งชุบชุบทอดนะครับ ประมาณสักช้อนโต๊ะนะฮะ แล้วก็ตามด้วยปลานะครับ แป้งชุบทอดเนี่ยจะทำให้ในส่วนเวลาเรา ทอดปลาเนี่ยปลามันจะไม่ติดกระทะนะฮะ มันจะร่อนครับ แล้วก็สีสันมันจะสวยงามนะฮะ เหลืองน่ากินครับ ทอดปลาให้เหลืองกรอบนะครับ เนี่ยพอเริ่มพอเริ่มเหลืองใช่ไหมครับ ก็ เหลืองกรอบเสร็จก็ตักพักไว้ครับ คราวนี้เรามาเตรียมตัวผัดนะฮะ ใส่น้ำมันลงไปครับ ตามด้วยพริกแกงครับ เคล็ดลับในการผัดนะฮะ ให้หอมอร่อยนะฮะ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ ก่อนที่จะไม่ต้องรีบนะฮะ ไม่ต้องรีบใส่น้ำนะครับ พริกแกงต้องหอมก่อนนะครับ นี่ครับพอเริ่มส่งกลิ่นหอม เราถึงจะตามด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยรสดีครับ ซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวครับ แล้วก็สำคัญมากนะฮะในการผัดในส่วนของปลาดุก ผัดพริกแกงนะฮะ ก็คือ ต้องใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ จะดีที่สุดฮะ มันจะออกรสชาติแบบหวาน กลมกล่อมนะฮะ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวใช่ใช่ไหมครับ ก็ใช้ในส่วนของ น้ำตาลทรายก็ได้ครับ นี่ครับ ละลายในส่วนของน้ำตาลมะพร้าวกับเครื่องปรุงให้ เข้าเครื่องกันนะฮะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะครับ ได้รสชาติที่เราต้องการใช่ไหมฮะ ตามด้วยใบมะกรูดครับ คราวนี้ก็ผสมในส่วนของใบมะกรูดนะฮะ กับพริกแกงนี้นะฮะ ให้มีกลิ่นหอมในน้ำพริกแกงของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยปลาดุกเลยครับ ผัดแบบนี้ก็จะออกรสชาตินะฮะ เผ็ดแล้วก็หวานเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ตามด้วยเค็มนิดหน่อยนะฮะ เนี่ยครับ คลุกเคล้าให้ในส่วนของเนื้อปลาเนี่ยโดนพริกแกงให้ ทั่วทั้งชิ้นนะฮะ แล้วเวลาตักเสิร์ฟใช่ไหมครับ เนี่ยฮะอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะโรยด้วยในส่วนของใบมะกรูดซอยนะฮะเนี่ยครับเป็นอันเสร็จครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ